สิ่งสำคัญที่ห้ามพลาดในออนไลน์ ถ้าคุณอยากมียอดขายปังๆ หลายๆคนครับทำออนไลน์มาสักพักหนึ่ง แต่ ทำไมยอดขายไม่ได้สักที ยอดขายไม่ปังสักที หรือบางคนนะครับเริ่มมาทำออนไลน์ แต่ยังไม่มีออเดอร์ยังไม่มียอดขายเลย ทำไงดี คุณ อาจพลาดสิ่งนี้หรือเปล่าครับ คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้า ว่าคุณจะขายได้หรือขายไม่ได้ สิ่งนั้นคือ รูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองครับ โอเค วันนี้จะมีเคล็ดลับและก็เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการเอารูปมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ มาฝากกันนะครับ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า และก็เราจะได้ดูแพงดูดี ดูน่าเชื่อถือนะครับ เรียกยอดขายแบบรัวๆกันไปเลย โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่รูปที่ไม่สมควร เอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ต้องบอกว่าไม่สมควร อันดับแรกเลย รูปซูเปอร์สตาร์ดารานักร้องดังๆต่างๆนะครับหรือจะเป็นดาราเกาหลี อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับสำหรับเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ เพราะว่า มันไม่ใช่ตัวเรา มันจะดูไม่น่าเชื่อถือ รูปต่อมานะครับ จะเป็นรูปซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆสไปเดอร์แมนอันนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ หรือจะเป็น รูปสัตว์เลี้ยง รูปแมว รูปกระต่าย อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ไม่ควรเช่นกัน รูปวิวทิวทัศน์ ชายทะเลต้นไม้สวยๆ รูปดอกไม้แจกันดอกไม้ ดอกกุหลาบช่อใหญ่ๆ สีแดง สีชมพูอะไรอันนี้ ก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ รูปต่อมาครับ รูปถ่ายไกลๆ ที่มองเห็นเราไกลๆประมาณ 10 เมตร อันนี้ก็ไม่ควรเช่นกันนะครับ เอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ หรือจะเป็นรูปหันหลัง ใส่หมวก ใส่แว่นตาดำ อันนี้ก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะสมเนาะ มันดูไม่จริงใจ แล้วก็รูป ที่เน้นโชว์เซ็กซี่นะครับ ใครที่ชอบโชว์นู่นโชว์นี่เนี่ยเซ็กซี่ อันนี้ก็ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เน้นว่าไม่ควรแม้แต่จะคิดเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เพราะว่ามันดูไม่น่าเชื่อถือเลยสังคมก็จะมองแบบนั้น แล้วก็รูปในแนวของ ถ่ายรูปหมู่หลายๆคน อันนี้ก็ไม่ควรนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่จะไม่แนะนำก็คือรูปเซลฟี่ของตัวเราเองถ่ายเซลฟี่แชะ แชะ capture อะไรแบบนี้ แล้วก็ทำท่าแอ๊บแบ๊วอันนี้ก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาจะมองเราแบบไร้สาระขี้เล่น ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่น่าเชื่อถือ อันนี้คือจบเลยนะครับ อนาคตในโลกออนไลน์ ถ้าเอารูปเซลฟี่แบบนี้มาลงโปรไฟล์ คุณไม่มีวันขายได้ ทีนี้มาถึงรูปที่สมควรนำมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์กันครับ โอเค รูปที่เหมาะที่สุดก็คือรูปของตัวเราเองครับ ซึ่งอยู่ประมาณครึ่งตัวแบบนี้หน้าตรงเนาะ หน้าตรง ชัดเจนเนาะ นี่โอเคเป็นรูปตัวเราเองแล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมก็แต่งให้ดูดีดูดีที่สุดในชีวิตเลยครับ ที่เราจะทำให้ดีได้ก็แต่งไป เอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ ทำหน้าตาให้มันมีความสุขเวลาถ่ายรูปนะครับสายตาบ่งบอกว่าฉันมีความสุขฉันรวย หรือว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนบอก ฉันเอียงซ้ายแล้วฉันดูสวยเนาะสวยกว่าหน้าตรงอันนี้ก็ไม่เป็นไรผ่านหรือว่าบางคนผมเอียงขวาแล้วผมหล่อโอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็ยิ้มนิดนึงนะครับกำลังดีนะครับดูแบบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีน่าคุยด้วยน่าซื้อขายด้วย ถ้ายิ้มไม่เป็นเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ เวลาจะถ่ายรูปนะครับ ปกตินับ1 2 3ใช่ไหม นับ1นับ2ก่อนจะนับ3ให้พูดว่าแป๊บซี่เนี่ยมันจะดูยิ้ม กำลังใช้ได้เลยนำไปใช้ดูนะครับ แล้วรูปเราอ่ะก็จะดูดีเป็นตัวของเราเองนะครับลูกค้าก็จะเชื่อถือเวลาเขาเช็คโอเคถูกต้องสำเนาถูกต้องนี่แหละ คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อถือ และก็ยอมที่จะ ซื้อขายสินค้าจากเราเชื่อใจเราโอนตังให้เราโดยที่ไม่กลัวว่าเราจะโกงนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปให้หลายๆคนมีความรู้ด้วยกันเนาะจะได้นำไปเริ่มต้นขายของออนไลน์เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างถูกต้องและก็ถูกวิธีจะได้สำเร็จกันมียอดขายกันปังๆนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามเพจโค้ชต้อม The iCon Group ด้วยนะครับคลิปหน้าก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ